สวัสดีครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าครับ มาอยู่กับเกมนี้เลยครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเกม Point Blank Mobile นะครับ ซึ่งก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบว่า ที พี เอส นะครับ เป็นเกมมุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่บอกว่าฮอตฮิตในเอ่อ พี ซี มานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็ได้เลิกลงมาแบบว่าอยู่ในโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับผมเกมนี้จะเป็นแบบว่ามีระบบการเล่นหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด mission นะครับ โหมด Story mode นะครับ หรือว่าโหมด pvp นะครับ ก็ต่อสู้กันแบบ real time เลยนะครับ กับเพื่อนได้สุดมันมากๆนะครับ แล้วก็ฝึกฝีมือเราไปด้วยนะครับ เอาไว้แข่งขันแบบว่า e-sport ในอนาคตที่มันจะมีแบบว่าแข่งขันในมือถือด้วยนะฮะก็รอดูต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็จะมีการอัปเกรดได้นะครับ ก็คล้ายๆกับในส่วนของ พี ซี นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันย่อขนาดลงมาแค่นั้นเอง แล้วก็อาจจะบังคับ ยากขึ้นนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับเมาส์นะครับผม ตรงนี้ก็ใครที่อยากจะสมัคร ไอ ดี ก็สามารถที่จะกดไปที่ดอกจันแปดเจ็ดหนึ่งดอกจันนะครับ แล้วก็กด สี่ แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม ตรงนี้ผมจะใช้เป็นเอ่อ ไอ ดี ในการทดลองเล่นก่อนนะครับ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะ นะฮะ สำหรับลูกค้า True Move ก็อย่างที่มันแจ้งไปนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมค่อย แอดเข้าไปอีกทีนึงนะครับสำหรับ True Move ตอนนี้เดี๋ยวผมขอแบบทดลองเล่นก่อนนะฮะ เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วก่อนหน้านะครับ ระบบมันค้างอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เลยต้องออกมาใหม่ <laughs> ยังไม่ได้ทดลองเล่นอะไรหรอกนะครับ เพิ่งฝึกไปเสร็จแล้วมันค้างอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยต้องแบบ มาลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็ เพิ่งจะเปิดตัวให้เล่นไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองครับ ตอนบ่ายสามโมงนะฮะ เรียกว่าแบบว่า ก็รีบๆนำมารีวิวให้ลงกันนะครับ จะได้แบบว่ารู้ว่าเกมนี้มันมีให้เล่นแล้วนะนะฮะ สำหรับสาวก Point Blank เนี่ยจะได้รู้กันเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็รอมันโหลดอีกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปลองเล่นสักหน่อย สักนิดหนึ่งนะฮะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ดูสิว่ามันจะแบบ แจ๋วกับกว่ากันหรือเปล่ากับในระบบมือถือแล้วก็ระบบ พี ซี นะฮะ นี่ก็รอโหลดอยู่โหลดนานนานเฮ้ยเหมือนเน็ตมันไม่เดินน่ะ กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งคืออะไร เอ่อ มันเป็นที่ระบบเน็ตผมหรือว่ามันเป็นที่อะไรเนี่ย อ่ามาแล้ว อ้าวตรวจสอบการล็อกอินซ้อน มีงี้ด้วยเหรอ เอ้า คืออะไร ก็ต้องรอหน้ามันเปิดเข้ามาใหม่อีกรอบนะฮะ คืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าว่า เมื่อกี้นี้ผมก็เล่นไปแล้วนะครับ ผมลองเล่นไปแล้วนะฮะ แล้วก็กำลังจะรีวิวแล้วด้วยนะครับ แล้วมันก็เกิดเหตุขัดข้องอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ก็เลยต้องมากดเข้าใหม่แบบนี้ ซึ่งก็งงเหมือนกันว่ามันจะเป็นที่ระบบของมันหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นที่อะไร เดี๋ยวกดเข้ามาอีกที แล้วก็เราก็ต้องมารอมันโหลดอีกอ่ะ อืม อ่ะ ยังไงก็ต้องรอต่อไปนะครับ เพื่อจะดูว่า เออ มันจะเป็นยังไงไง เนี่ย แล้วมันคืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รอสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อืม เหมือนมันจะเป็นที่ตัวเกมแล้วล่ะนะฮะ เนี่ย ดูท่าแล้ว หมุนแล้วก็หมุนไปมาอย่างนี้ มาแล้วได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห หมุนจัง มาเล่นสักทีนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้มาของจริงแล้วนะฮะ ก็อาจจะรอนานนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะนะฮะ อืม อันนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็ภารกิจแรกที่มันจะให้เราทำนะครับ แล้วก็ไปไปจัดการเล่นกันดีกว่านะครับ นี่เข้าที่ภารกิจนี้เลย นี่คือภาพมุมสูงของการดำเนินการภารกิจของเรา คุณต้องเลือกด่านเพื่อเริ่มภารกิจ อ่ามาครับ เป็นภารกิจด่านแรกนะครับ ที่เราจะเริ่มเล่นกันนะครับ ตอนนี้เงินผมมีอยู่ สามหมื่น แล้วก็มีเพชรอยู่ สามร้อย นะฮะ กดเข้าไป อาจจะบังคับยากนิดนึงนะ จากที่ผมลองเล่นดูอะนะฮะ ก็มันไม่เหมือน พี ซี สักเท่าไหร่ ปั๊บ กดเข้ามาซื้อระเบิดใช่ไหม ขว้างระเบิดมือเพื่อจัดการศัตรูจำนวนมากในครั้งเดียว โอเค อันนี้เป็นเอ่อ อาร์ พี จี เซเว่น นะครับ เป็นจรวดติดเชื้อเพลิงวิถี มันจะระเบิดเมื่อกระทบพื้นผิว โอเค ต่อไปเป็นชุดปฐมพยาบาลนะครับ เมื่อคุณได้รับบาดเจ็บในระหว่างการต่อสู้ ให้ใช้ชุดพยาบาล ฟื้นฟู เอช พี นั่นเองนะครับผม คุณสามารถซื้อไอเทมด้วยโกได้ทุกเวลา และก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มภารกิจกันแล้ว เราไปเริ่มภารกิจกันดีกว่านะครับ โดยการที่เราก็ต้องเสีย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว energy มั้งนะ เสียไปสามนะครับ เพื่อที่จะกดเริ่มเกมในการเริ่มภารกิจแรกของเรา มาแล้ว อืม นี่ ไม่ต้องพูดเยอะเลยป่ะ กดข้ามดีกว่านะฮะ ไม่รอมันพูดเยอะ ดูจากภาพเกมก็ไม่ได้แตกต่างกันจากในส่วนของระบบคอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่นะครับ ในมือถือก็เดี๋ยวนี้เกมมือถือสวยๆมีเยอะมากเลยนะฮะ ผมมีเกมที่จะมารีวิวจ่อลงรีวิวอีกหลายเกมมากๆนะครับ มาแล้ว เอ้ยยะ วิ่งมาวิ่งมา
All right, let's move out.
พร้อมหรือยังเพื่อนๆ อยู่ไหนครับศัตรูของเรา นู่นไง เฮ้ยเฮ้ย อึบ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 เอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน <laughs> เครื่องก็ค้างด้วยเอาเอาเอาเข้าไปเอา ไหนวะ โอ้โหใกล้มาก ต้องทดลองก่อนอะเอาง่ายๆ เมื่อกี้เครื่องค้างนิดนึงนะครับ เอ่อนี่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 ไง โอ้โหโอ้โห กระสุนหมด เอ้ย โดนหัวโดนหัวอือหือ โอ้โหไม่โดน เออนี่ไงล่ะ เอ้ยมันหลบมันหลบเว้ยมันหลบมันหลบมันมาถึงนี่แล้ว เราต้องเล็งดีๆ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก <laughs> โดยเฉพาะในมือถือนี่แบบเล็งยากอ่ะเออ โอ้โห คิวได้เยอะขนาดนี้อือหือปืน reload ครับ มาครับ โอ้โดนหัวอือหือเป็นไงอ่ะ เออ เรียบร้อยแล้วแล้วก็หมุนติ้วๆครับรอโหลดต่อไป ผมว่ามันไม่ได้เป็นที่เน็ตผมแน่ๆนะเพราะเน็ตผมก็โอเคนะ มันน่าจะเป็นที่ระบบมันแล้วล่ะ อ่ะรอมันหมุนไปก่อน จากที่เล่นเมื่อกี้ก็ เอ่อก็พอโอเคนะครับแต่สเปคเครื่องก็น่าจะ พอสมควรเหมือนกัน ถ้าจะเล่นนะสำหรับเกมนี้นะครับการเชื่อมต่อเป็นอะไรอีกแล้ว มันเป็นที่ระบบอะไร วะ รอหมุนติ้วๆแบบนี้ สุดยอดมากๆเลย เอาล่ะ เอายังไงกันต่อดีวะ อ่าต้องรอครับรอรอก่อน สักแป๊บหนึ่ง โอ้ กว่ามันจะโหลดได้ขนาดนี้อะไรวะเนี่ยฮะ level up จากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลห้าเลยเหรอ เฮ้ยมันเวอร์ไปเปล่า อ๋อ up ไม่ใช่ up level ไอตัวละครนะครับเป็นเลเวลปืนนะฮะ อ่าโอเค อันนี้ก็ต่อไปก็เสร็จแล้วนะครับก็ได้ของรางวัลอะไรมาก็ว่ากันไป แล้วก็ไป stage ต่อไปนะฮะ ทำไมมันโหลดช้าจังก็ไม่รู้นะ อืม อ่ะ ไปที่สัมภาระครับ โอ้โห โหลดช้าเหมือนกันเนี่ย ระบบเกมเหรอ เข้าไปที่แทนที่ แล้วก็ไรเฟิลจู่โจม ตัวอักษรที่มาพร้อมกับอาวุธหมายถึงเกรดอาวุธมีเจ็ดเกรด อืม จาก D ถึง S นะครับ เกรดยิ่งสูงก็ยิ่งดี โอเค มากดเข้าไป อันนี้เป็น เอ่อ ปืน ปืนกลของเรา แล้วก็กดสวมใส่ อ่ะ ปั๊บ อันนี้ กดออก กดออกครับ ทำตามที่มันสอนของเราไปก่อนนะฮะ อืม ต่อไปก็คือเป็นด่านที่สองนะครับ ที่เราจะไปเล่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองเล่นกันอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมแค่มารีวิวแบบ คร่าวๆให้ดูนะครับ แล้วก็มาบอกว่าตอนนี้มีเกมนี้ให้เล่นแล้วนะครับ สามารถโหลดกันได้เลยนะฮะ ยังมีอีกหลายเกมมากที่จะต้องมารอรีวิวนะครับผม มากดเริ่มภารกิจกัน เดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยนะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าว่าเน็ตมันจะโอเคหรือเปล่า แต่จริงๆเน็ตผมมันมันโอเคอ่ะ เพียงแต่ว่าเอ่อ ในส่วนของระบบเกมเนี่ยมันคือยังไงกันแน่ เร็ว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  อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยมาแล้ว อันนี้มาอย่างไวหน่อย ศัตรูอยู่ไหนครับ รอศัตรูมา มาแล้วมาแล้ว แรกๆเมื่อกี้ยังเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยิงมาโดนหัวไปดี โดนหัวไปดี ไหนไหน โอ้โห หลบไม่ทัน ไม่ทัน หัวหัวหัว หัวหัว โดนหัวไป โดนหัวไป หัวหัว โดนหัวไป นี่ เราต้องพยายามเล็งหัวนิดนึง โอ้ยนี่มันตัวนี่หว่า เออ ไม่เป็นไร หัวครับ หัว headshot เฮ้ย มันหลบ เฮ้ย headshot headshot กี่ตัวแล้วไม่รู้ headshot อีกแล้ว headshot ให้หมดนี่แน่ อ่า เสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย เออ ก็ ค่อยๆเล่นแล้วครับ เมื่อกี้ผมเล่นแรกๆผมก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ ค่อยๆเล่นนิดนึงเดี๋ยวมันก็พอเข้าใจแล้วก็พอโอเคเรื่อยๆแหละนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอมันหมุนติ้วๆต่อไปนะครับ แล้วก็รอมันโหลดอีกแล้ว อืม ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้ <laughs> ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่อะไร เออ อ่ะ ยอมโทษเน็ตกันแล้วกัน กำลังเชื่อมต่ออีกครั้ง เชื่อมต่ออีกครั้งแล้ว อืม ก็มาดูแบบคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ ให้ดูแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปนะฮะ ใครที่อยากโหลดเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะฮะ ทั้งเอ่อ Android แล้วก็ iOS อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ อ่า level up ไปเลเวลสามนะครับผม นี่เลเวลปืนอัพอีกแล้ว อ่า เจ๋ง ไปต่อไปต่อ ตรงนี้เดี๋ยวเอ่อ ผมเอาไว้แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวยังไม่เล่นแล้ว ลองอัปเกรดปืนดูสิ อ่า มันสอนการอัปเกรดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการอัปเกรดกันก่อนนะครับ จริงๆก็มันก็จะสอนเรานั่นแหละนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าได้เข้ามาเล่นเนี่ย มันก็จะสอนเราหมด แล้วก็จะรู้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นภาษาไทยด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อ่ะ ก็ทำตามมันน่ะนะฮะ มันก็บอกเราอยู่แล้ว อ่ะ ก็แค่นี้ก็กดอัปเกรดไป ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ เราอยากอัปเกรดอีกเราก็อัปเกรดไปแค่นั้น อืม ก็ลองอ่านอ่านดูก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ เอ่อ ยังไม่รู้นะ อ่ะ อัพ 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 อัพให้หมดเลย กระทรงกระสุนอะไรก็ว่าไปนะครับ อัพได้หมดอ่ะ นะ มีเงินให้อัพก็อัพไปนะครับ อืม อ่ะ หมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว เออ เร็วๆสิเธอ เธอยังหมุนนานนะครับ เฮ้ย เน็ตก็เร็ว แต่เกมนี่หมุนติ้วๆเลยนะฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เสร็จแล้ว พอแล้วไม่อัพแล้ว <laughs> เออ อะไรก็ไม่รู้นะครับ กดออกมา เรียบร้อย ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Point Blank นะนะฮะ ก็เป็น Point Blank สำหรับมือถือของเรานะครับ ลองโหลดมาเล่นกันดูนะฮะ ยังไงก็ฝากให้ดูแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ลองโหลดไปเล่นกันขำๆกันไปนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวมีเกมใหม่เกมอื่นๆที่จะมารอรีวิวอีกหลายเกมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนี้หรือเกมอื่นๆที่เอ่อเคยติดค้างไว้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ฝากติดตามฝากกดเอ่อแชร์คลิปด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะ เดี๋ยวไปแล้วนะครับ คลิปนี้เน็ตไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ หรือไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบเกมหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยว่ากันนะฮะ โอเคไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีเกมดีๆ อีกหลายเกมเลยนะครับ จะมาแนะนำนะครับ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ